เปิดเบื้องหลังค่ะ รัสเซียถอนตัว ดับเบิลยู ที โอ ดับเบิลยู เอช โอ แฉลึกเครือข่าย Big Pharma นายทุนรัฐบาลสหรัฐ จากที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากเมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เผยแพร่การแพร่ระบาดของโรคฝีดาษวานรหรือฝีดาษลิงนั้น ทางนี้ค่ะ ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็ระบุว่าพบผู้ป่วยสะสมเพิ่มเป็นอย่างน้อย เก้าสิบสอง คนใน สิบสอง ประเทศ โดยทุกประเทศไม่เคยมีการยืนยันผู้ติดเชื้อนี้มาก่อน และยังมีผู้ป่วยสะสมเข้าข่ายอีกอย่างน้อย ยี่สิบแปด คน โดยนายแพทย์เดวิดเฮแมนค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาของ ดับเบิลยู เอช โอ กล่าวถึงรูปแบบการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษลิงที่กำลังเกิดขึ้นในลักษณะผ่านการมีความสัมพันธ์ทางเพศ ขณะที่ผลการวิเคราะห์ลำดับเบสในเบื้องต้นพบว่ารูปแบบการแพร่กระจายเชื้อของผู้ป่วยหลายคนในยุโรปเป็นไปในลักษณะเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นในสหราชอาณาจักร อิสราเอลและสิงคโปร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อมาค่ะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ดร.ปฐมพงษ์ โพประสิทธินันท์ได้ออกมาให้ข้อมูลผ่านการโพสต์ข้อความลงใน Blockdit บางช่วงถึงวัคซีนและโรคระบาดฝีดาษลิงว่าอเมริกามีวัคซีนพร้อมสำหรับฝีดาษลิงเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เฉพาะแต่โควิด สิบเก้า หรือว่าฝีดาษลิงยังจะมีตามมาอีกเยอะประเทศที่เป็นเหยื่อก็คือประเทศที่ผู้นำรู้ไม่ทันแผนจัดระเบียบโลกใหม่นั่นเองโดยล่าสุดในวันนี้ค่ะ ยี่สิบสาม พฤษภาคม นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับองค์การอนามัยโลกด้วยว่ารัสเซียถอนตัวจาก ดับเบิลยู ที โอ และ ดับเบิลยู เอช โอ ถ้าไม่ได้เรียนรู้บทบาทกลุ่มทุนยิวไซออนิสต์และกลุ่มทุนอื่นๆในสังคมอเมริกาที่บงการรัฐบาลอยู่ไม่เคยเรียนรู้ความเน่าเฟะของเครือข่าย Big Pharma ทั้งหลายจากงานวิจัยทางสังคมศาสตร์สุขภาพจะไม่มีทางเข้าใจเลยว่าเหตุใดรัฐบาลอเมริกาถึงทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของนายทุนเองเช่นส่งทหารไปรุกรานต่างชาติก็เพื่อฮุบทรัพยากรธรรมชาติให้นายทุนในประเทศตนเองการส่งเสริมวัคซีนของ Big Pharma มากกว่าจะสร้างภูมิคุ้มกันในทางธรรมชาติรัสเซียคงรับไม่ไหวแล้วจึงขอลาออกจากทั้ง ดับเบิลยู ที โอ หรือว่าองค์การการค้าโลกและ ดับเบิลยู เอช โอ เพราะแม้เป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ อยู่ก็โดนอเมริกาคว่ำบาตรหาทางขัดขวางรัสเซียตลอดเวลาเป็นการค้าเสรีสไตล์อเมริกาที่ไม่เป็นธรรมชาติอื่นๆที่เป็นคู่แข่งส่วน ดับเบิลยู เอช โอ นั้นงานหลักคือเป็นนายหน้าโฆษณาขายยาให้ Big Pharma อย่างเดียวถ้าหมอไทยเดินตาม ดับเบิลยู เอช โอ อย่างเชื่องๆต่อไปเขาเสนออะไรก็ทำตามหมดก็จะเป็นทาสของ ดับเบิลยู เอช โอ ไปตลอดชาติ ดับเบิลยู ที โอ คือการจัดระเบียบการค้าให้ประโยชน์ตกแก่นายทุนชาตินักล่าอาณานิคมไม่พอใจชาติไหนก็คว่ำบาตรเป็นว่าเล่นส่วน ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นั้นมีหน้าที่กวาดต้อนให้ชาติต่างๆเอานโยบายสุขภาพจากพวกลัทธิกอบบิซึมไปใช้ปฏิบัติเหมือนกันในทุกประเทศต้องซื้อยาจาก Big Pharma ไปใช้เป็นช่องทางเดียวแนวโน้มคือห้ามผลิตยาขึ้นใช้เองห้ามใช้ยาแพทย์ทางเลือกทั้งสองอย่างนี้คือเครื่องมือในการจัดระเบียบโลกใหม่ถ้าอยากตามพวกนี้ให้ทันต้องหาอ่านงานวิจัยจำพวกสังคมศาสตร์สุขภาพให้มากจะได้รู้ว่าพวกนี้มีเบื้องหลังยังไง ผมจึงเสนอให้ตั้งกระทรวงการแพทย์แผนไทยขึ้นมาเพื่อพึ่งพาตนเองในด้านยาอย่างรวดเร็วและยั่งยืนอยู่เป็นแค่กรมการแพทย์ทางเลือกก็จะตกเป็นเบี้ยล่างเข้าไปตลอดแพทย์แผนไทยหรือแพทย์ทางเลือกไม่มีทางชูคอได้เต็มที่หรอกครับ
ข้าวตังหน้าหมูหยองผลิตจากข้าวหอมมะลิคุณภาพดี โรยด้วยหมูหยอง อบจนแห้งได้ที่สูตรเฉพาะของทางร้าน กรอบอร่อย ราคาปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ สาม กระปุกในราคาเพียง สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท แถมส่งฟรีไปเลย